บูชาสักการะท่านแค่ได้เห็นแค่นำมาเผยแพร่ผมก็มีความสุขนะครับเป็นสิริมงคลกับทุกท่านและกับผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับหลายท่านมีคอมเมนต์สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็เขียนมาได้ไลน์มาได้โทรมาได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำความเป็นสิริมงคลมาสู่ทุกท่าน ภาพที่ท่านเห็นนะครับเป็น พระผงพุทธคุณ เมตตาศักดิ์สิทธิ์พิมพ์สวยงดงามนะครับแถมหายากอีกด้วยนะครับ พระพิมพ์ปางสมาธิซุ้มเรือนแก้ว ครับ ท่าน พระอาจารย์เจือแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ รุ่นนี้ท่านสร้างไว้นะครับ เมื่อปีประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับวัดสรรเพชญ นครปฐมครับ พระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นี้ เรียกว่าสุดยอดของการค้นหา เพื่อนำมาเป็นสิริมงคลติดตัวนะครับหลายท่านชื่นชอบแล้วก็ หากันว่างั้นนะครับผมเองก็ชอบเหมือนกันนะครับ ขอบคุณเซียนใหญ่ใจดีนะครับ นำพระ มาให้ชมอนุญาตให้บันทึกภาพมาเผยแพร่ได้ นะครับแค่เห็นแค่บันทึกภาพก็ดีใจแล้วนะครับ นะครับหลายท่านมีแล้วต้องบอกว่าชื่นใจมากๆเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ พระผงพุทธคุณนะครับปางสมาธิซุ้มเรือนแก้วนี้ มีเส้นเกศาท่านเจ้าคุณนอนนะครับ เรียกว่าหลายท่านระลึกนึกถึงท่านเจ้าคุณนอนนะครับก็องค์นี้รุ่นนี้นะครับบูชาติดตัวโอ้โหสุดยอด เส้นเกศาชัดเจนนะครับ นะครับด้านหลังองค์พระก็ปั๊มยันครับผม นะครับด้านหลังองค์พระก็มียันที่ปั๊มไว้นะครับผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับเช่นผงปัทมัง ผงอิทธิเจผงมหาราชผงพระศิวลีผงพุทธคุณร้อยแปด พิธีพุทธาภิเษก ยิ่งใหญ่นะครับครูบาอาจารย์ผู้มีพุทธาคมปลุกเสก อธิษฐานจิตรวมถึงท่านเจ้าคุณนอด้วยนะครับ พระผงพุทธคุณนะครับปางสมาธิซุ้มเรือนแก้วที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่พระของผมนะครับวันนี้ก็นำมาให้ทุกท่านเพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันนะครับ นะครับหวังว่า <laughs> ไปเจอที่ไหนจะได้รู้ว่า อ่าพระรุ่นนี้ ของ มีเส้นเกศาของท่านเจ้าคุณนอด้วยนะครับแล้วท่านก็ปลุกเสกด้วย จะบอกว่าเป็นพระของท่านก็ว่าได้นะครับ นะครับวันนี้ผมนำมาฝากเป็นสิริมงคลนะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมเห็นแล้วผมก็ อธิษฐานจิตนะครับ บูชาสักการะท่านแค่ได้เห็นแค่นำมาเผยแพร่ผมก็ มีความสุขนะครับเป็นสิริมงคลกับทุกท่านและกับผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับหลายท่านมีคอมเมนต์สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็เขียนมาได้ไลน์มาได้โทรมาได้นะครับ ก็เป็นเพื่อนๆเป็นญาติๆกันนะครับคุยกันสนุกสนาน อ่าแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันนะครับ ใครมีแล้วมีประสบการณ์อ้อลืมเลย ลืมไปครับเรื่องประสบการณ์นี่พระผงรุ่นนี้แคล้วคลาดปลอดภัย เรียกว่ารอบด้าน ครบทุกประการนะครับตั้งแต่เมตตามหานิยม ปกป้องคุ้มครองอธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ สำเร็จไม่ยากเลยนะครับ และก็มีประสบการณ์ที่ เรียกว่าล่ำลือกันมานมนานนะครับวันนี้นำมาฝากทุกท่านนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ มีคอมเมนต์มาบ่อยๆนะครับเขียนมาบ่อยๆแนะนำมาบ่อยๆนะครับ วันนี้ขอความเป็นสิริมงคลนะครับอยากบารมี นะครับท่านเจ้าคุณนอในคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขโชคดีร่ำรวยเฮงๆนะครับและพบกับทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดในตอนต่อไปได้ใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ